เฮ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ ผมต้องขอสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้ก็เจอกับผม ElephantW อีกแล้วนะครับมาต่อวันนี้นะฮะผมมาเป็นคลิป เป็นเกม Minecraft แต่ว่าเป็นครั้งแรกที่เคยถ่ายลง YouTube เลยนะครับเพราะว่า มันไม่ใช่ Minecraft ธรรมดาครับใช่ไหมพี่พี <laughs> โอเควันนี้ผมมีคนมาเล่นด้วยคือพี่พีนั่นเองพี่พีพีเลิฟเล่นในกระดานละนะฮะ ช่วงนี้พี่พีแกชอบหายให้ชวน cast Minecraft ได้ประมาณ2 part 3 part แกก็ชอบหายแบบ ชอบแบบอะไรอะหนีอะชอบหายตัวอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการเล่น Feed The Beast เนี่ยนะฮะผมก็จะเล่นกับพี่แกไปแล้วก็ดูว่าพี่แกเขาจะหายหรือเปล่าเขาบอกว่าผมเนี่ยไม่มีทางจะ cast จบได้หรอกสำหรับ Feed The Beast เนี่ยมันเป็น map ที่ใหญ่มากมันเป็น mod 130 กว่าตัวนะฮะแล้วก็มี item เนี่ยโอ้โหบอก เยอะมากเยอะมากดูฮะ64หน้าครับ มันกดได้ปะวะเนี่ย มันกดได้ปะ อ๋อมันดูวิธี craft ได้นะฮะนี่คือ mod item ของมันเยอะมากนะฮะแล้วถ้าเกิดว่าแล้วบอสเนี่ยไม่ได้มีแค่ตัวเดียวนะฮะมันเยอะจริงๆก็จะให้วันนี้พี่พีก็จะมาแนะนำให้ผมเล่น mod Feed The Beast นี้นะผมก็อ่ะอยากเล่นเหมือนกันน่าเล่นดีมาเรามาเล่นกันนะครับก็ขออธิษฐานให้พี่พีเขาไม่หายไปจากการ cast แล้วกันนะฮะ <laughs> แกชอบหายอ่ะโอเคมาเริ่มสร้างกันเลยนะฮะ ก็เรามาจะเล่น Survivor แล้วก็จะฆ่าบอสไปทีละตัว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 จนกว่าจะจบจนกว่าจะหมดอันนั้นคือจุดจบของ Feed The Beast แต่ว่าเราจะเล่นจบไหมนี่คือประเด็นโอเคมาลองดูกันนะฮะ เดี๋ยวนะ ผมไม่มั่นใจว่าเสียงคลิปเสียงอะไรจะโอเคไหมโอเคน่าจะโอเคแล้วล่ะเดี๋ยวตั้งไมค์ถูกละ ก็เป็นพื้นฐานเลยก่อนมาก็ต้องตัดไม้ก่อนตัดไม้ทำลายป่าก่อนเดี๋ยวตัดไม้แป๊บ เฮ้ยตกมาเล่นครั้งแรกครับเข้ามาในเซิร์ฟครั้งแรกนะฮะเจอไอ้นี่ นางไม้นางไม้ก็เผลอไปตีทีหนึ่งแม่งวิ่งยังเขียดอ่ะแบบโหวิ่งไวมากผมก็ไม่รู้ตัวอะไรใช่ล่ะ นะFeed The Beast ดีมีอะไรที่แปลกมาก ก็ Feed The Beast นี่ทางเซิร์ฟนี่เขาทางเซิร์ฟ Family นะครับ Network เปิดเล่นกันนะฮะโอเคก็ถ้าใครอยากเข้ามาเล่นก็ สำหรับน้องๆที่เติม whitelist เข้ามาเล่นอยู่แล้วนะครับก็สามารถขอ whitelist เล่นได้แต่ว่า ต้องคำนึงอย่างหนึ่งคือแรมของน้องกับแรมของน้องอย่างต่ำต้อง4 จิกนะครับการที่จะเล่น Feed The Beast นะฮะก็ใครอยากเล่นคือ คนที่เติมไว้แล้วเนี่ยที่ไม่สามารถเล่นได้เราก็เปิดเซิร์ฟเป็น Survivor ธรรมดาให้เล่นอยู่แล้วนะไม่ต้อง กังวลนะเราเปิดเซิร์ฟ Survivor ธรรมดาให้เล่นอยู่แล้ว แต่อันเนี้ยสำหรับคนที่อยากเล่นจริงเราก็จะเปิดให้เข้ามาเล่นนะฮะเราจะเปิดให้เข้ามาเล่นคนที่ สเปคคอมพอดีหรืออะไรอย่างงี้ก็โอเคมา craft เป็นไม้ก่อนแล้วกัน can produce 710 ยูโร at 10 ยูโรคืออะไรวะ มันขายได้เหรอเนี่ย มันเอาไปขายได้เป็นตังค์เหรอ710 ยูโรไม้ อ่ะ ก็ต้อง craft เป็น ขวานก่อน แล้วกันเราจะไปอุ้ย ระเบิดตก นะก็สำหรับ Feed The Beast เนี่ยนะเล่นไป ไม่อะไรพี่ เล่นไปด้วย cast ไปด้วยก็ บอกตรงว่า ก็กินทรัพยากรเพิ่มกัน item อะ คืออะไรอะพี่710 ยูโร มันพิมพ์ไทยได้อยู่นะลองพิมพ์ไทยดูแต่ว่าอักสลามจะลอย power พลังงานเหรอ เดี๋ยวนะ เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวปรับเพลงออกก่อน แต่พูดถึง ดังไปประมาณนี้ โหล โอเค กำลังดี อะไรนะฮะ เป็นพลังงานว่าพลังงานไฟ ว่าอะไร เห็นมัน EU อ่ะก็นึกว่าสกุลเงินของ อะไรนะต่างประเทศอ่ะยูโรเงินยูโรอะไรเงี้ย <laughs> ก็ถามว่าทำไมพี่พีถึงต้องพิมพ์นะเพราะว่าบ้านตอนนี้บ้านพี่พีแกเสียงดังมากผมจึงตัดปัญหาโดยการให้พี่แกพิมพ์เอาแล้วเดี๋ยว part อื่นเนี่ยได้ให้เขาพูด part อื่นคิดว่าน่าจะไม่มีปัญหาเรื่อง เสียงดังที่บ้านนะครับ โอ้โหจะบอกว่าต้น jungle มันใหญ่มาก มันใหญ่จริงๆ เย้เป็นไงล่ะเรามีโต๊ะให้นั่งด้วยแหละเอ้ย อะไรอะ Tinker Construct เล็กมาก เฮ้ยมันทำอะไรได้อะ Two part building pattern เป็น pattern เอามาวาง on the leaf get start คืออะไรวะ เอาไว้ craft จ้า craft อะไรได้มั่งเนี่ย นะผมก็ต้องมีพี่พีเป็นไกด์นำเที่ยว <laughs> เป็น item โอเคเดี๋ยวค่อยไปลองดู มันมีเยอะแยะเลยสำหรับ Feed The Beast เนี่ยผมจะพยายาม craft ของใหม่ๆให้ดูนะครับพยายาม craft ให้มันดูให้เห็นกันในคลิปนะจะได้แบบ เป็นแนวทางในการเล่นด้วยเป็นแบบเหมือนกับ เอ้ยอันนี้ craft ไงวะเอ้ยแต่จริงๆแล้วเนี่ยมันมีสมุดแถมมาให้นะครับเป็นสมุด craft item นะเต็มเลยนะครับ นี่ อย่างอันนี้ craft เป็นสมุดอะไรเงี้ยอันนี้ craft เป็น mastery อ๋อเป็นคล้ายๆแบบ ไอเนี้ยอันเนี้ยเล่มที่สองคือแบบว่า craft อะไรได้อีกก็ไปดูอีกเล่มนึงอะไรเงี้ยเหมือนอัปเกรดไปเรื่อยๆอะไรมานี้นะฮะ เดี๋ยวตัดให้หมดต้นกัน ปั๊บ ตอนมืดนี่ผมไม่รู้ว่าจะมีตัวอะไรออกมามั่งแต่ว่าไอตัวแมงมุม skeleton ซอมบี้เนี่ยต้องมีแน่นอนแต่ว่ามีอะไรนอกเหนือจากนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ก็ต้องรอเสียวกันอีกที อ้าวมีตัวมอนโหดด้วยนะฮะ ตัวอะไรวะมอนโหด อันนี้เปล่าปิกาจูเปล่า <laughs> อ๋อเป็นตัวเวทดูอะไรพี่ เยส pickaxe เหรอ อะไรอะขอดูชื่อเลยดิ มีชื่อไหมดูชื่อได้ไหม pickaxe stone bow มันมีความสามารถพิเศษคือแข็งแกร่งกว่าอันเดิมใช่ไหมเดี๋ยวลองหาเดี๋ยวผมลอง craft เอ้ยลองไอ้นี่ดิลอง craft ดู อันนี้ craft เป็น blank pattern อันนี้เป็น stencil table อ๋อเป็นแผ่นไม้แล้วก็แผ่นไม้มา craft เป็นโต๊ะอย่างนี้ได้ อันนี้เป็น part crafter pattern chest pattern chest นี่เป็นยังไงวะเดี๋ยวลองดิ ก่อนอื่นต้องเอาไม้มา craft ก่อน อย่างนี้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 โอเคได้เป็น pattern มา แล้วก็ craft เป็นกล่อง ปึ๊บแล้วก็เอากล่องมา craft เป็นอันนี้ เราจะได้ pattern chest มา เฮ้ยได้ pattern chest แล้วก็ได้สมุด อะไรอะ mastery พี่พีได้มาหรือให้หรือว่าผมได้วะเนี่ย นะพี่พีได้มาแล้วก็โยนให้ผมใช่ไหม อ๋อนี่ผมได้เองใช่ไหมไม่พี่พีไม่ได้โยนอะไรให้ผมใช่ไหมแก อ๋อเออเจ๋งเว้ยเจ๋งเว้ยดูดิ กล่องนี้เป็น pattern chest รู้สึกว่า pattern chest นี่จะมีความสามารถพิเศษคือ พื้นที่มันจะเยอะหรือเปล่า ใช่ไหมน่าจะใช่นะครับพื้นที่จะเยอะกว่าเดิม อุ้ยอะไรอะ เอาไว้เก็บ ใช่ แม่พิมพ์ เก็บอย่างอื่นไม่ได้อะอ๋อเก็บอะไรไม่ได้เลย อ๋อ แม่พิมพ์เหรอแม่พิมพ์คืออะไรอะขอดูหน่อยนะ เดี๋ยวขอดูของครับแป๊บ เอาเบอรี่คืออะไรเนี่ย slime channel แต่พูดถึงมันดีนะมันแบบว่ามีบอกหมดเลยอะ อะไรพี่ พี่อะไรมาให้ อุ้ย พี่อะไรอะ ตัวเขียวอะ ในตัว pickaxe head pattern แล้วแม่พิมพ์เอามาทำอะไรได้เอาแม่พิมพ์มาจากไหนอะพี่ คราฟใช่ไหม ดูวิธีดิ สร้างเอา อู้ยซับซ้อนอ่ะจริงๆซับซ้อนมาก อะไรเอาอะไรพี่ อ๋อ ตอนกด อะไรอะ Wooden building เดี๋ยวต้องทำไอ้ก้อนนั้นก่อนเดี๋ยวทำไอ้ก้อนแป๊บ ไอ้ก้อนนั้นอยู่ไหนวะนี่ไงนี่ไง อ๋ออันนี้มาทำเหรอเดี๋ยว โอเค ก้อนนี้ปะวะ <laughs> ถูกก้อนปะเนี่ย ปึ๊บ ได้เป็น อ๋อเป็นบล็อกเหรอ อ๋อเป็นบล็อกอ๋อเข้าใจละแล้วแม่พิมพ์อ่ะ มันมีวันพัง ไม่มีวันพัง แล้วนี่อะไรได้ wooden building ซ่อมได้ เดี๋ยวดูก่อน pickaxe head อ๋อคือง่ายๆว่าถ้าเกิดว่า pickaxe ที่เรามีอยู่เนี่ยเราพอเราใกล้พังเราก็สามารถเอา pickaxe ที่จะพังมาซ่อมได้เหรอ โอ้ นี่มันต่อได้ไหมเนี่ยลองดิ ลองต่อดิ เดี๋ยว โหเจ๋งว่ะ เดี๋ยวผมต้องศึกษาเยอะเลย เดี๋ยวศึกษาเยอะเลยเดี๋ยวต้องศึกษาอีก ไม่งั้นแม่งไม่รอดนะครับ เจ๋งว่ะ เดี๋ยว เฮ้ยพี่แสงอะไรอ่ะ เฮ้ยมันลงไปแล้วอ่ะ มันหายไปแล้วอ่ะ แสงส้มๆอ่ะ สวยมากเลยไปไหนแล้วไม่รู้ หายไปแล้วอ่ะมันลงน้ำแล้วมันก็หายไปอ่ะ นี่ไงนี่ไงนี่ไงอุ้ยเจอแล้วเจอแล้วอู้พี่ skeleton อะไรวะเนี่ยแม่งมีอะไรอยู่บนหัวด้วย อุ้ยน่ากลัวว่ะ skeleton ดูพี่ดูดิไม่มีกระต่ายบนหัวไม่รู้ ตัวเว้ยเราเข้าไปดูมันเนี่ยมันจะโจมตีผมได้ไหมเนี่ย อะไรอยู่บนหัว มันไม่ตีผมเหรอ เฮ้ยมองหน้าผมแล้ว มาหาผมแล้วดิ มันมาผมแล้วอะ ไปดีกว่าไปดีกว่ากลับกลับกลับ เฮ้ยพี่ตัวอะไรอะเฮ้ยโอ้โหไม่มีตายเลยเหรอ โอ้โห ตัวแม่งยังใหญ่อะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้ยโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บ พี่รีบมารีบลงมาเลยรีบลงมาเร็ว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  พี่อยู่ไหน มันจะลงมาผมแล้วนะ พี่ตู้มันได้ไงมันโจมตีอย่างไกลอ่ะ อุ้ยอุ้ยจะตายจะตายโอ้ยใจทีเดียวเอง โอ้โห สุดยอดเลยครับ นะฮะณจุดนี้นะฮะ โอ้โหมันน่ากลัวมากครับ ถ้าคุณไม่มาอยู่ในการคุณจะไม่รู้อะไรเลยนะฮะ สุดยอดจริงครับ คุณริวจิตหงุดเงี้ยวครับ พี่ผมให้คืน โอ้ จะตายแล้วว่าไม่มีอะไรกินด้วยงั้นเดี๋ยวค่อยออกไปไหนแล้วกันเดี๋ยวขอขุดอะไรในบ้านก่อน ตอนนี้ต้องทำเฮ้ยแร่ Amber Bearing Stone นะเป็นแร่ใหม่แน่นอนเลย เดี๋ยวนะก่อนอื่นขอทำโต๊ะคราฟก่อน โอ้โหแม่งน่ากลัวว่ะ เอาโต๊ะคราฟไปนี่แล้วกัน คือวันเนี้ยผมจะไม่ออกไปไหนเด็ดขาด อะไรวะเนี่ย มา เรามาขุดดินก่อนแล้วกันเฮ้ยขุดได้ปะเนี่ยพี่โอ้ยขุดไม่ได้ด้วยต้องเอาของดีขุดแน่เลย มา โอ้ย ผมลืมปิด PVP อ่ะเดี๋ยวค่อยปิดแล้วกัน คือ ต้องบอกเลยนะกว่าจะได้เล่นนะฮะใน Feed The Beast นะครับมันเป็นอะไรที่ยากมากกว่าจะหากว่าจะทำตัวเปิดเซิร์ฟได้นะฮะแบบ โอ้โหเหนื่อยมากแล้วคิดดูนี่คือแบบ Linux เครื่อง Linux นะฮะ คนเล่น2คนครับเซิร์ฟยัง lag เลยฮะ มันสุดยอดมัน Amazing มากๆครับสำหรับ Feed The Beast นะฮะ โอ้ย เฮ้ย โอ้โหประมาณว่าตีหินแล้วหินไม่หายอ่ะประมาณเนี้ย <laughs> โหต้องเพิ่มโคโลแล้วแหละจริงๆ ไม่ไหวไม่ไหว ตีหินไม่แตก คือเน็ตเซิร์ฟไม่ดีหรือเน็ตผมไม่ดีวะพี่ <coughs> โอ้ย ไม่กล้าออกไปข้างนอกครับ แม่งน่ากลัว ใครสร้างกล่องคราฟวะเนี่ยผมสร้างมาแล้วอันหนึ่ง นะ ทำ furnace ก่อน ถามว่า Feed The Beast เนี่ยแต่ว่าของพื้นฐานยังอยู่นะครับพวก Feed The Beast นะพวกของพื้นฐานไม่ได้หายไปไหน โอ้ จุดเทียนวันนี้เป็นวัน วาเลนไทน์แล้วก็เป็นวันมาฆบูชาด้วยนะครับวันนี้ก็อวยพรกันเลยทีเดียวก็วันวาเลนไทน์นี้ก็ขอให้ทุกคนมีความสุขมากๆนะฮะแล้วก็รักแฟนได้มากๆก็อย่าลืมให้ดอกไม้แฟนด้วยนะฮะนะหรือไม่ก็บอกรักแฟนด้วยพี่เปิดนะข้างหลังก็มีนะก็ อย่าลืมนะก็ถ้าเกิดว่าคุณไม่บอกรักแฟนเนี่ยใครที่มีแฟนนะผมว่าแฟนคุณงอนแน่นอนเชื่อผม ล้านเปอร์เลยดีกว่าล้านเปอร์เลย เฮ้ยพี่ทำไมมันมีหน้าด้วยอ่ะ รักเฟอร์นันด์ อ๋อคือมันสามารถ คือมันเร็วกว่าหรือยังไง มันมีแบบ สองช่องอ่ะแต่คืออันนี้มีช่องเดียว ลองเผา ลองเผา แซกเฟอร์นั้นจำไว้นะฮะ อ๋อ คือ furnace เนี่ยสามารถเผาแร่แล้วได้แร่ เปอร์เซ็นต์ได้แร่เนี่ยเยอะขึ้นประมาณนี้ เดี๋ยวเราลองมาดูกันนะครับ ตอนแรกปึ๊บ ว่าไง หนึ่งอัน ก็ดูจำไว้เรามีทั้งหมด8ก้อนใช่ไหมเดี๋ยวเราจะกลับมาดูผลลัพธ์ว่ามีทั้งหมดกี่ก้อน ตอนนี้เดี๋ยวขอขุดแป๊บ เฮ้ย ทำไม่นี่กันดีกว่าทำ torch กันมันมืดเกิน เฮ้ยนะเกือบตายแล้วเมื่อกี้อีกนิดเดียวเอง ถ้าเกิดว่าเราจะเล่นแบบว่าไม่ห้ามตายได้ไหมถ้าตายคือจบเกมเอ้ยไม่ได้เว้ย Feed The Beast มันเป็นเกมที่ยาวนานนะฮะเราทำอย่างนั้นไม่ได้ เดี๋ยวเราขุดคนละฝั่งกับพี่พีแล้วกันมันจะได้แบบว่า เปิดโลกกว้างอะไรประมาณนี้ คือ ตายเยอะแล้วตาย <laughs> พี่พีขุดแล้วบล็อกหายเลยปะ lag ปะเซิร์ฟ lag กับขุด delay เหรอ ผมแม่ง delay แบบ เฮ้ยเฮ้ยไม่ delay เว้ย เฮ้ยไม่แล้วเว้ยไม่แล้วเว้ย ค่อยอ่ะ ผมพูดเมื่อกี้เอง เดี๋ยวก็หายนะใจเย็นไอ้หนุ่ม นะ ทำใจครับอยากเล่น co-op นะฮะ ก็ทำใจครับ คือ Minecraft เนี่ยเป็นเกมที่ พี่พีแกจะพาเล่นนะฮะแล้วเขาเป็นคนที่เซียนใน Minecraft มากกว่าผม นะฮะต้องยอมรับครับ ผมมันอ่อนผมมันด้อยฮะทุย ตึงซึ้ง <laughs> รู้สึกว่าไอ้นี่มันจะมีระบบไฟฟ้าด้วยใช่ไหมพี่แบบ เริ่มนะว่า มันจะมีระบบไฟฟ้าด้วยใช่ไหม ใช่เป็นระบบไฟฟ้าแบบว่าเหมือนจริงเลยอ่ะที่แบบว่าสามารถยิงนู่นยิงนี่ได้ใช่ไหม ผมเคยดูของฝรั่งอยู่นะ Feed The Beast จริงด้วยนะเคยเห็นของฝรั่งอยู่แต่ผมไม่รู้ว่ามันคือ mod อะไรมันเอามาจากไหนไม่รู้นะผมก็เพิ่งรู้วันนี้แหละว่ามันคือ Feed The Beast โหโคตรดีเลยเลยครับ ผมว่าเราแค่สองคนนี่ดีเลยแล้วให้ผู้เล่นเข้ามาเล่นอีกนิดคงแย่ ไหนไปดูผลลัพธ์ครับ พี่ว่าแร่เหล็กพี่ว่าแร่เหล็กเสร็จแล้วเรามาดูผลลัพธ์กัน แล้วทำไมอ๋อมันคือมีสิทธิ์จะได้บล็อกอื่นหรือไงพี่ คือมีสิทธิ์จะแยกบล็อก stone ออกมาจากแร่อะไรเงี้ยเหรอ อ๋อคืออย่างเช่นแบบสมมติเผาแล้วแบบได้แต่แร่บางอันก็อาจจะเผาแล้วได้ทั้ง stone แล้วก็ได้ทั้งแร่ใช่ไหม อ๋อ อืม โอ้เจ๋งเจ๋งไว้โอเคอยู่โอเคอยู่ โดนเลยครับ mod นี้ นะถ้าเกิดว่า ไม่เกิด ของต้นเกม อ๋อ นี่แค่ยังไม่มากมายเนี่ย เออ <laughs> ผมแม่งก็โอ้โหไม่รู้เท่าไหร่แล้วเนี่ย นั่น เออพี่พีเดี๋ยววันนี้ก็ต้องจบเพียงเท่านี้ละ เดี๋ยว part หน้ามาต่อกันนะฮะวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้ครับ นะ บ๊ายบายครับ